อ่าลงเมืองพีกนะทุกคนเชี่ยแม่งโคตรเยอะสัตว์ เอาหัวแตกไปเด้แตกหนึ่งแล้ว เอ้ยไม่เข้าหัวซับสโคโอ้ดาวสองเป็นไง อุ้ยโอ้โหเชี่ยแม่งน่าจะเข้าหัวนะ เฮ้ยอย่างเงี้ยต้องตาม เอ เค สวย แตกสองแล้วทุกคนหวังว่าน่าจะไม่มีใครล้าผมนะมาดิอยู่ไหนจ๊ะอันนี้ เอ เค โอ้งั้นหัวไม่ขึ้นเลย โอ้ โอ้ไม่ดาวไอ้เหี้ยมึงจะอึกไปมึงจะ โอ้เหี้ย ผมพลาดได้ไงวะไอ้ตัวนั้นน่ะ เฮ้ยมันจะมีคนมาลัดคิวผมหรือเปล่าวะ เอ้ยสามศพแม่งเลยตายไปตายสองเป็นไงล่ะไม่ทันไรก็สองคิวแล้วครับโคตรโหดเลย เอ เอ็น ว่ะทุกคน ไอตัวนั้นเมื่อกี้แม่งผมไม่น่าพลาดเลยมันพลาดตรงไหนวะ ผมน่าจะอัดตัวแม่งแหละ มัวแต่งัดหัวอยู่ได้ โอ้ยกระทะได้กระทะโอ้เกาะสามทุกคนมาดิ น่าจะมีตัวเยอะอยู่นะตรงเนี้ย เยอะป่าวะอยากเจอตึงๆนะครับ กระเป๋าสามเกาะสามเป็นไง ขอเล่น ยู เอ็ม พี แล้วก็ อาร์ค นะครับเอ้ย เอ็ม พี สี่แล้วก็ อาร์ค นะจ๊ะผมไม่ได้เล่นนาน เกมเนี้ยที่หนึ่งซัวยี่สิบกว่าคิว ต่ำสุดละก็ได้ ทำอะไรหรือจ๊ะฟาร์มเหรอจ๊ะน้องไม่ดูอะไรเลยเหรอน้องชาย เพื่อนเองอยู่ไหนเอ้า เพื่อนเองอยู่ไหนบูม เอ้าเฮีย damage โคตรน้อยจัดเลยเฮีย หัวแตกเป็นไงเก็บสักเฮ้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเฮ้ย ยูพีเอามาเข้ามาดิมาดิไหนวะโผล่มา อ่าดาวหนึ่ง easy อ่าเหี้ยแบบโคตรง่ายเลยเพื่อนมึงเอ้า เฮ้ยไอ้บอสวย เฮ้ยตัวข้างหน้า ดาว เป็นไงโอ้แม่งซุปแล้วทุกคนผมไม่น่าพลาดเอ้ยกระโดดมาดิเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยผมแม่งไม่น่าไม่น่าเล่นนะครับนึกว่ามันจะไก่อะไรเงี้ยครับผมแม่งประมาทเกินละไอ้เหี้ยแม่งเกินไปนะทุกคนอ่าทุกคนมาต่อเกมที่สองเลยทุกคน เอ เอ็น อ่าเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะ ดาวอีกหนึ่งเป็นไง อุ้ยเยอะอ่าดาวสอง ดาวสามเนี่ยหัวงั้นหัวมาดาวสามเป็นไงหัวแตกอะครับทุกคน ตายคาล่มอะครับคิดได้ไงครับน้องโดดแม่งโคตรช้าเลยคือพี่แม่งโดดโคตรเร็วอะครับพี่จะบอกอะไรให้พี่มีสูตรนะทุกคน แต่ก่อนอื่นทุกคนต้องกดติดตามพี่ก่อนพี่จะบอกเด้อสูตรเว้ยปืน เอ็ม เอ จี ทำอะไรเราจ๋าพ่อหนุ่มเจอ เอ็น พี่เป็นไงล่ะถึงกับร้อง ไม่อยากจะจับอะไรเงี้ยครับ เอ เอ็น คือแบบมันมันโกงเกินอะเออ คือพี่แม่งโปรอะถ้าจับ เอ เอ็น แม่งยิงหัวทุกเม็ดหัวทุกดอกเป็นไงตายหนึ่งละทยอยตายทีละตัวนะเจ๊
Double kill.
เอ้ยสองควางมาดิหวานเจี๊ยบสิอย่างเงี้ย
Triple kill.
เพื่อนเองอยู่ไหนวะ กระโดดเป้งโอ้ยิงไม่ได้ทุกคนแม่งปล่อยมันเถอะปล่อยให้แม่งตายไปทีละน้อยทีละน้อยนี่ เอ้ยสองควงโคตรเยอะว่ะเหี้ย แป๊บนึงนะขอเคลียร์กระเป๋าแป๊บเชี่ยระเบิดโอ้ยระเบิดติดตั้ง โอ้ซองควงแม่งเจอสามกระบอกละ พอไม่เจอก็ไม่เจอเลยพอเจอแม่งเจอโคตรเยอะอะครับ เมืองพีคนี่ผมจะลงตลอดเลยผมเพราะว่ามันเดือดนะจ๊ะ อืมไม่เล่นดีกว่า เอ เค อ่ะเฮ้ยสกาผมผมขอเล่น เอ เค แปดละกัน ผมจะโหดไปไหนนี่ ฟาร์มฟาร์มเอ้ยเหี้ยตกใจหมด ฟาร์มของก่อนแล้วกันอย่ารีบครับขอฟูฟูก่อนแล้วก็ไปบวกตายทีละตัวสองตัวเป็นไงล่ะไม่มีใครพี่ลงได้หรอกนะ ตอนนี้ต้องการ ice wall อย่างเดียวนะจ๊ะแล้วก็ smoke แล้วก็กระสุนขั้นขั้นสูงครับกระสุนแม่งรียิงเขาเร็วอะครับ ตอนนี้ผมก็สี่คิวละทุกคนเมืองเนี้ยคือแบบ หมดเมืองละผมคิดว่านะแป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์ของแป๊บละกันนะจ๊ะทุกคนเอ้ยอ้าว เอ้ยไม่ดาว เป้งตายไปดาวหนึ่งเป็นไงวิ่งไม่ดูดามาตาเรืออะไรนี่น้อง ไม่รู้เลยหรอว่าพี่คุมอยู่แถวนี้ครับ เป้ง easy หัวแตก motherfucker ง่ายเกินนะครับแม่งนึกว่าจะตึงก่อนอย่างเงี้ยครับขอตึงๆได้ไหมเอ้ย ได้ยินเสียงฟาดปืนใช่ปะไม่ใช่ไอ้เหี้ยหูกูเปลี่ยนกระทะเถอะไอ้ห่าแม่งโคตร วิ่งโคตรเอ๋อครับ ขอลงไปด้านล่างก่อนนะครับผม เผื่อจะโอ้ยแม่งซองควงเจออีกแล้วสี่กระบอกแล้วทุกคนไอ้เหี้ยแม่งกูน่าจะเก็บไว้เยอะๆมันน่าจะเก็บไว้แบบเก็บปืนสักห้ากระบอกถึงจะแบบโหดอะครับยิงสับยิงสับดิ โหนสลิงเป็นไงสลิงไฟฟ้าครับเห็นป้าทุกคน เอ้ยมีตัวเอ้ยเอาเอากดกดกดออกเอ้ยแป๊บหนึ่งนะใจเย็นไอ้เหี้ยกูกดออกตรงไหนอ้าวกดกลับลงมาดิพร้อมละ น้องไม่เห็นพี่หรอจ๊ะน้องไม่เห็นพี่หรอจ๊ะกระโดด เฮ้ย อ่ะเข้าหัวหนึ่งเม็ดนะตายไปโอ้เชี่ยแม่งนัดสุดท้ายแม่งอัดตัวเป็นไงล่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเฮ้ยเอ้ยแน่ด้านล่างเหรอจ๊ะ รอพี่หน่อยจ๊ะทุกคนรอหน่อยรอพี่ก่อน ซับสโคป อ่าเจ็บดาวหนึ่งเป็นไงอีกตัวอยู่ไหนจ๊ะเพื่อนเองอ่ะ เอามาสิจ๊ะเดี๋ยวพี่จะฆ่าให้หมดเลยซ้ำแม่งเลยเดี๋ยวมีคนมาล้าผม โอ้ย วิ่งเดินลงเดินเอ้ยข้างบน มาไม่ไม่ให้ซูมไม่เสียงเลยนะเจ๊ะ วัดป่าวัดโอ้ยเลย อย่างเงี้ยกูต้องอัดตัวละทุกคน
Rampage.
อัดตัวแม่งเลย เฮ้ยตายไปไอ้โง่ เบื่อแล้วไอ้เหี้ยแม่ง งัดหัวแม่งเลยตลอดเลยทุกคนผมแบบอะไรวะฝีมือผมแม่ง drop ว่ะช่วงเนี้ย แต่ก็ยังดีพี่ก็โหดเหมือนเดิมเกมนี้พี่จะเอาแชมป์นะครับทุกคนมันไม่มีคำว่าพลาดหรอกผมอะคือผมแม่งอันดับหนึ่งของวงการเกม Free Fire ละ คือสายเก็บ rank อะครับโหดแค่ไหนทุกคนก็ลองดู น่าจะมีตัวเอ้ยไอ้เชี่ยแม่งสองตัว ดาวไปวิ่งคนโง่ไอ้บอเป็นไงสเต็ป อ่าเข้าหัวนะเข้าหัวหนึ่งนัดเอ้าเอ้าวิ่งหนีเอ้าไอ้โง่ อย่างเงี้ยก็ตายดิครับกูจะงัดหัวงัดหัวใจเย็นนะครับ ไม่งงไม่งัดไรสัตว์แม่งอัดตัวแม่งเลยเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยวิ่งเอ้ยไอ้ข้างหลังเชี่ยชิบไอ้บอเฮ้ยแม่งไอ้แรงแกไอ้สัตว์เฮ้ยมันจะเอาผมเลยว่ะ ถอยละไอ้บอโทษทีไอ้บอพี่เยอะครับยิงกูไม่โดนหรอกไอ้โง่มึงอะวัดเปล่า วัดเปล่าอ่าเหี้ยแม่งอัดตัวเอ้ย ใจเย็น อ่าเจ็บนะเจ็บอุ้ยอุ้ยเข้าหัวอุ้ยเหี้ยแม่ง หมวกอะไรวะเหี้ยแม่ง เข้าหัวแม่งโดนสี่สี่สองเอ้ยเอาเหี้ยกูเหรอแป๊บหนึ่งนะเหี้ยแม่งกูรีเมาส์แป๊บใจเย็นไอ้สัตว์ใจเย็นดิใจเย็นนะครับผมขอร้องกูขอร้องหลายกูพันยาก่อนเกาะเกาะ ไอ้บอโอ้ยเออนิดนึงทุกคนเหี้ยแม่งลกตัด เหี้ยแม่งเจอแรงแกมาร้อยกว่าดาวแล้วนะดูจากทรงแล้วเหี้ยแม่งตึงการเล่นคือแบบนักแข่งเลย เอ้ยปาระเบิดไม่โดนกูหรอกจุกหลบ เหี้ยผมต้องเล่นมวยละเอ้ยอยู่ไหนวะ ชิบหายละสัตว์ ดีนะไอ้บอผมเยอะอะครับ วิ่งมาอุ้ยปืนระเบิดเหี้ยมันกดกูเลยโอ้ยแม่งผมอัดงันหัวไม่ขึ้นเลย ชิบหายละโอ้โหเหี้ยแม่งปาระเบิดมาเลยผมต้องลงด้านล่างละเกาะกูอย่าแตกได้สัตว์ ไอ้บอกโอ้ยชิบนี่โอ้ยแม่งกูเกือบตายเกาะกูแตกเลย ดีนะที่แบบมียาร้อยอ่ะยาสองร้อยอ่ะครับ กระโดดยิงเป็นไงเจ็บนิดหนึ่งก็เอานี่มาดิมาดิ วัดเปล่าวัดเปล่าโอ้ยโอ้ยแม่งโคตรแรง ผมไม่มีเกาะว่ะทุกคนผมเอ้ยกระโดดอ้าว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  ไอ้สัตว์ แม่งกระโดดไม่ได้ อะไรของมันวะ อย่าตามกูมาแล้วกันนะถ้าเก่งจริงอ่ะตามมาดิ เจอมวยกูเข้าไปเฮียแม่งสเต็ปนักแข่งถึงกับร้องอ่ะ ใจเย็นนะผมมันต้องดันมาดูจากทรงละไอ้เฮียมันแม่งกัดกูไม่ปล่อยเลยไอ้เฮียเกาะสองกลับไปเอาปะเอ้ยเฮียแม่งเจอละตัว ตรงบ้านข้างหน้าครับอ่ะแน่กูเจอมึงละยังไงวะมันรู้ มันน่าจะรู้ว่าผมอยู่ตรงนี้นะ เปิดเปล่าวะทุกคนใจเย็นนะ จุกหลบเป็นไง จุกหลบก่อนนะจ้าเฮีย ผมต้องถอยผมต้องถอยไปซื้อเกาะก่อนไม่งั้นผมไม่ไหวว่ะแม่งยิงโคตรแรงเอออย่างน้อยก็เกาะหนึ่งนี่ แม่งยิงผมโคตรแรงว่ะทุกคนผมนี่แม่งแบบจะร้องเลย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะเกาะเกาะเกาะนี่เกาะสามอ่ะ พร้อมบวกมาดิแป๊บหนึ่งนะขอโดบยาแป๊บหนึ่งนะขอเทียบเกาะโดบยาแม่งซื้อให้หมดเลยพอดีว่ารวยจัดอะครับเฮ้ย สอบห้าสาจานตายไปไอ้โง่ เอ้ยไม่ใช่ดิทุกคน อุ้ยเหี้ยแม่งปืนกูแม่งโคตรแรงว่ะ เอาไอ้น้อยหน่าไปแดกไอ้เหี้ยปลาไม่โดนเหี้ยผมจุกหลบก่อน เอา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 ตาไป ฮ่าเป็นไงไอ้เหี้ยมึงต้องเสียเหลี่ยมกูดีวัดระยะไกลอ่ะไม่ไหวหรอกนะไอ้เหี้ยแม่งยอมตายเลยเหรอน้องชายไอ้โยมึงอ่ะเพื่อนมึงอยู่ไหนวะชุบมาดิ สิบสองคิวแล้วทุกคนแม่งโคตรเดือดว่ะ ไอเนี้ยแม่งแรงแกนเห็นปะผมชนะแรงแกนอ่ะร้อยกว่าดาวอ่ะผมต้องโหดแค่ไหนทุกคนก็คิดดูเอานะจ๊ะ เหี้ยโคตรมั่นใจเลยกูเหี้ย อ่าตอนนี้ก็น่าจะได้ที่หนึ่งนะทุกคนหวังว่านะจ๊ะมันไม่มีใครเอาผมลงแล้วหรอกแล้วแหละเออถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็ที่สองถ้าไม่ได้ที่สองก็ที่สามนะจ๊ะประมาณนี้นะจ๊ะที่สองก็ยังดีนะจ๊ะ ถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งนี่คือคือผมแม่งต่อให้เว้ยคือผมไม่อยากจะเอาจริง แค่นั้นแหละทุกคนต้องฝากไว้แค่นี้แหละ เฮ้ยไม่ใช่เฮียลกจัดไง skill ดีอะครับตาเหมือนเหยี่ยว โคตรโหด <laughs> พูดเฮียอะไร แพมเฮียอะไรนี่ ผมต้องไปดูข้างข้างบนแล้วล่ะมันน่าจะมีตัวนะทุกคน มีเปล่าวะมัวจัดเลยผม อืมไม่มีนะผมคิดว่านะวงอาจจะบีบไปข้างหน้า เดินเล่นแบบเล่นขอบขอบวงคือนี่คือ step นักแข่งดูไว้ทุกคน มันต้องเล่นเล่นอย่างเงี้ย step อะทักษะจำไว้จำแล้วเอาไปใช้นะครับ เย้ ข้างหน้าน่าจะมีตัวมีตรงไหนล่ะไอพ่อหนุ่ม ไม่มีเลย อยากโดนเปิดหัวสองเม็ดล่วงอะไรเงี้ยครับมีปะ ไม่มีนะไม่มีนะ ไอเห็ด เอ้ยช่างแม่งเถอะข้างบนนะไม่น่าจะมีนะทุกคนก่อนอื่นก็ต้องแบบดูให้หมดก่อนนะว่าจะข้างบนมีเปล่าเราต้องเช็คดีๆนะจ๊ะไม่งั้นแม่งโดนเปิดหัวแน่ อ่าไม่มี ตรงเนี้ยน่าจะแบบโล่งนะทุกคนเอ้ยมีรถมาไอ้เหี้ยวัดเปล่าน้อง เอ้ยหาที่เล่นก่อนนี่เป็นไงมาพร้อมละสัตว์ โอ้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 แม่งโดนเม็ดเดียวเหี้ยดันแม่งเลยไอเนี้ยน่าจะไก่นะดูจากทรงละ กระโดดไปโอ้ย โอ้ยโอ้ยชิบแม่งไม่เข้าหัวเลยทุกคนชิบหายละ กระโดด โอ้ยโอ้ยโดนเม็ดเดียว ไอ้วอลสวยเป็นไง step นักแข่งดูจากไว้ดูไว้ทุกคนมาดิ อ่าเข้าหัวนะ เอ็กแปดอาดาไป easy เลือดผมไม่ลดเลยลดนิดเดียวเองนะน้องชาย ทำไมมึงไก่จังวะเฮียกูก็นึกว่าจะตึงผมอยากเจอตึงๆก่อนเนี้ยครับนี่เป็นไง step นักแข่งตั้ง ice wall เก็บของโคตรโหดเลยกู เฮ้อ งงจัดนะพวกมึงอ่ะ แม่ง มาดิ ตรงนี้เอ้ยแม่งมีตัวชุบกันว่ะทุกคนยังเหลือห้าตัวเหมือนเดิมนะ น่าจะไม่ไอตัวไอตัวเดิมไอตัวที่ผมฆ่า น่าจะใช่นะ ตรงหอนาฬิกาน่าจะไม่มีตัวนะผมคิดว่าน่าจะข้างหน้านู่นอะตรงไอปล่องไฟนู่นอะเออน่าจะมีตัวโคตรเยอะน่าจะบวกกันด้วยซ้ำไอ้เหี้ยแม่งซุบกันมาอีกแล้วทุกคน งานหยาบแล้วกูว่านะไม่งั้นผมได้ที่หนึ่งแล้วนะทุกคนนะแม่งไม่ซุบกันอ่ะเออน่าเกลียดเกินน่าเกลียดเหี้ยอะไรสัตว์มันก็เป็นเหมือนเกมแหละโง่ คือผมมาคนเดียวได้แหละถ้าผมไม่ได้ที่หนึ่งนี่คือผมมาคนเดียวนะถ้าผมมาสองคนนี่น่าจะได้ที่หนึ่งแหละอืมผมมีข้ออ้างแล้วทุกคน มาดิครับข้างบนข้างบนน่าจะมีตัวนะผมคิดว่านะ น่าจะเยอะด้วยแหละ มันเกินไปสัตว์ อ่าเฮียวงบีบละไป อ่ะเข้าหัวสามสี่ห้านัดไม่ตายโอ้โหโน่ไอ้เหี้ยน่าเกลียดเกิน มึงคงตั้งไอวอลไม่ทันสิไอ้โง่สะดุ้งนั้นน่ะโดนเปิดหัวครับ ผมน่าจะแบบ ผมไม่น่าเปิดก่อนเลยแม่งระยะไกลมีเปล่าโอ้โหแม่งไม่มีตาแม่งโคตรคมเลย คมเพี้ยอะไรสัตว์มั่วจัดกู อยู่ไหนวะ มันน่าอยู่ข้างหน้านะจ๊ะ อ่าทุกคนมันไปไหนละเอ้ยเอ้าไอ้โง่ วิ่งอะไรเหรอจ๊ะ ดาวตายไปไอ้เหี้ยไม่ดาวอ่ะ ไอ้เหี้ยโคลตี้ว่ะเอ้ยมันบวกกันป้าทุกคน เอาแม่งละโอ้ยเหี้ยแม่งติดหินไอ้สัตว์ โอ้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  my god โอ้ my god เอาแม่งเลย <laughs> easy ไงล่ะตอนเนี้ยเอาน้อยหน่าไปแดกก่อนอย่าปะ โดนเปล่าโอ้ยไม่โดนเหี้ยมันตั้งไอ้วอลว่ะแม่งเล่นเป็นว่ะ ย่าผมไม่ทันละยังไงผมก็จะวัดว่ะเหี้ยผิดจังหวะนิดนึง โอ้ยไม่เข้าหัวชิบหายละโอ้ยเหี้ยแม่งเกาะยิงเร็ว โอ้ยเหี้ยแม่งพลาดพลาดสองนัดได้ไงเอ็กแปดไอ้บอล อ่าไอ้สัตว์แม่งกดไอ้บอลไม่ติดไอ้เหี้ยน่าเกลียดเกิน อู้กูตายโคตรโง่เลยไอ้สัตว์ แม่งผมตายโคตรโง่อ่ะทุกคนแม่งผมไม่น่าพลาดเลย แม่งซันไหนด้วยประเด็นน่ะโอ้โห ผมน่าจะยิงแม่งตายไปแล้วสองควงผมไม่น่าพลาดว่ะ โอ้ยแม่งกูเสียใจว่ะดูซิว่ามันจะได้ที่หนึ่งไหม ไอ้เหี้ย พี เอส อ่ะ อาร์ ไอ พี อ่ะอุ้ยผมแม่งโคตรแบบ กูอยากจะร้องแทะอ้าวไอ้โง่ตายโคโน่ตายมึงตายโอ้ยโคโน่ อืมเป็นไงเจอไปไอ้โง่แลกนาล็อกชื่อเหี้ยอะไรสัตว์ โอ้โหเหี้ยผมน่าจะได้ที่หนึ่งแล้วอย่างน้อยก็สิบสี่คิวนะครับบวกเกมแรกก็ เกมแรกเท่าไหร่วะสี่คิวก็สิบแปดคิวนะจ้าทุกคน อย่างน้อยผมก็โหดนะก็ไม่ต่ำกว่าสิบตัวอะไรเงี้ยก็โหดละผมคิดว่านะ เป็นไงล่ะ ความโหดของพี่พอที่จะมัดใจในตัวทุกคนได้หรือเปล่าพอที่จะเอามือของทุกคนไปกดติดตามพี่ไว้ไหมแค่นั้นแหละผมถามจริงๆล่ะเออพอไหม พอไหมไม่พอไอสัตว์ พอดีครับ กดติดตามผมเถอะขอร้องอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สเล
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast.